เพื่อนๆครับ ลองหลับตาแล้วนึกถึงภาพเกอิชาดูสิครับ ทุกคนคงนึกถึงหญิงสาวหน้าขาว ปากแดง สวมชุดกิโมโนงดงาม เป็นสัญลักษณ์ของความอ่อนช้อย แบบผู้หญิงญี่ปุ่นใช่ไหมครับ แต่ถ้าผมบอกว่าคุณกำลังถูกหลอกล่ะครับ เพราะประวัติศาสตร์ระบุไว้ชัดเจนเลยครับว่าเจ้าของฉายาเกอิชาคนแรกของโลกไม่ใช่ผู้หญิงครับเพื่อนๆ เตรียมขยี้ตาดูกันให้ดีๆนะครับเพราะเกอิชาต้นตำรับตัวจริงเสียงจริงหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ใช่ละครับ เกอิชาคนแรกเป็นผู้ชาย เขาเป็นสายฮาล้วนๆเลยล่ะครับ ซึ่งในยุคเอโดะเขาเรียกคนคนนี้ว่าไทโคโมจิ เขาทำหน้าที่เป็นตลกคาเฟ่ไฮโซครับเพื่อนๆ เขาจะคอยตีกลองเล่าเรื่องขบขันให้กับเหล่าขุนนางได้หัวเราะในงานเลี้ยง ก่อนที่ผู้หญิงจะเข้ามาแย่งซีนในภายหลังครับ แต่เส้นทางของเกอิชาหญิงก็ไม่ได้ง่ายนะครับเพื่อนๆ เพราะยุคนั้นมีเจ้าถิ่นก็คือโอยรัน นางโลมชั้นสูง ผู้เลอโฉมครองเมืองอยู่แล้วครับผม โอยรันมองว่าเกอิชาคือผู้แข่งตัวฉกาจสงครามเย็นจึงเกิดขึ้นครับ สิ่งนั้นเองทำให้รัฐบาลต้องออกกฎเหล็กขึ้นมาครับ โดยรัฐบาลได้ออกกฎเหล็กว่า โอยรันขายสวย แต่เกอิชาขายได้แค่ศิลปะครับ ได้มีการห้ามเกอิชาแต่งตัวแข่งกับโอยรันเด็ดขาด โดยเกอิชาต้องผูกสายคาดเอวหรือโอบิไว้ข้างหลังด้วยนะครับ เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าไม่ได้มาขายบริการครับเพื่อนๆ แต่ก็เกินคาดครับผม เพราะว่ากลายเป็นว่าความเรียบง่ายนั้นกลับสร้างเสน่ห์แบบใหม่ เรียกว่าอิคิ หรือความเก๋ไก๋แบบไม่ต้องพยายามทำให้เกอิชาชนะใจปัญญาชนแซงหน้าโอยรันที่ดูเยอะเกินไป จนโอยรันค่อยๆหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ของประเทศญี่ปุ่นครับ แต่ทั้งนี้เบื้องหลังความงามคือความอดทนครับเพื่อนๆ เด็กสาวตัวน้อยต้องจากบ้านมาเป็นชิโคมิหรือคนรับใช้ คอยถูพื้นซักผ้า รองมือรองเท้าพี่ๆ โดยไม่มีสิทธิ์บ่นแม้แต่คำเดียวครับ แต่พอเด็กๆได้เป็นไมโกะหรือเด็กฝึก เขาก็จะได้เจอนรกของจริงครับเพื่อนๆ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยต้องฝึกดนตรีจนนิ้วแตกและต้องใส่รองเท้าเกียร์ส้นตึกที่สูงปรี๊ดเดินล้มลุกคลุกคลานนับครั้งไม่ถ้วน เพื่อแลกกับท่าเดินที่เหมือนลอยได้ครับ จนถึงวันที่เขาพร้อม พิธีเปลี่ยนปกเสื้อจะเกิดขึ้น เพื่อประกาศว่าพวกเธอคือเกอิชาเต็มตัว เปรียบเหมือนผีเสื้อที่สยายปีกออกมาจากดักแด้อย่างงดงามครับ และทำไมต้องทาหน้าขาวคำตอบอยู่ที่แสงเทียนครับ สมัยก่อนไม่มีไฟฟ้า ใบหน้าสีขาวจึงทำหน้าที่เหมือนแผ่นสะท้อนแสง ให้ดูโดดเด่นและสว่างไสวที่สุดในความมืดมน และจุดที่เซ็กซี่ที่สุดไม่ใช่หน้าอกนะครับเพื่อนๆ แต่คือท้ายทอยครับผม เกอิชาจะเว้นแป้งเป็นรูปตัว W เพื่อโชว์ผิวสีเนื้อนวลตัดกับสีขาว เป็นเสน่ห์ที่แยบยลมากๆเลยครับ ยุคสมัยเปลี่ยนไปจำนวนเกอิชาลดลงอย่างน่าใจหาย จากหลักแสนเหลือหลักพัน กลายเป็นสิ่งที่หาดูยากและเข้าถึงยากมากเลยครับ แต่พวกเธอก็ยังคงฝึกฝนอย่างหนักเพื่อรักษาจิตวิญญาณดั้งเดิมเอาไว้ เกอิชาในวันนี้จึงไม่ใช่แค่ผู้ entertain เท่านั้นนะครับเพื่อนๆ แต่พวกเขาคือสมบัติที่มีชีวิตของประเทศญี่ปุ่นครับ หากเพื่อนๆคนใดได้มีโอกาสไปเที่ยวเกียวโต แล้วบังเอิญเจอเข้ากับเกอิชา ขอให้เพื่อนๆนำมองพวกเขาด้วยความชื่นชมนะครับ เพราะว่าพวกเขาคือผู้หญิงแกร่งที่แบกประวัติศาสตร์ 300 ปีของประเทศญี่ปุ่นไว้บนบ่าครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ สนุกไหมครับ ใครชอบคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ